สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ หลังจากที่เราหายหน้าหายตาไปนานมาก <laughs> พอดีว่าเปิดกิจการใหม่ค่ะ มีร้านค้าก็เลย ได้เลี้ยงลูกอยู่ร้าน ขายของไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วยก็เลยไม่ได้มีเวลาไปถ่ายคลิปให้ดูเลย มื้อนี้สปเฮากะหาเห็ดอีกแล้ว เอฟ ซี เอ้ย สี่ทั้งหยอดเข่าไปนำแล้วก็ฉีดยาไปนำ พุ่น ถังฉีดยาเพิ่น พุ่นนะ สาย เทิงหยอดเข่าเทิงฉีดยา มื้อนี้กะคนผู้เดียวกะสิเอารถไปสองคันนะคะ เพราะว่าก็ต้องเอารถกระบะใส่น้ำไปนำ เฮากะสิต้องไปส่งแล้วก็ไปรับเพิ่นกลับมา ร้านก็ให้ยายเบิ่งท่า เพิ่นว่าขนาดปีนี้อ่า มีตู้แอร์ เออ คือบ่เปิดบ่ได้ <laughs> ก็ยังร้อนอยู่ เพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนแรงเพิ่นว่า ขนาดทางในอยู่ในตู้แอร์ตาย ถ้าบ่มีตู้แอร์นี่ คือสิบ่ยั้ง ร้อนอีหลี ขนาดเราอยู่บ้านซื่อๆเราก็ยังร้อนเบิ่ง อู้ย สภาพตู้แอร์เพิ่น มุนอาญา เอา เข้าอีหยังจนว่าออกฮากแล้ว พุ่นน่ะ สภาพ ดูไม่ได้เลย ไม่สมกับเป็นตู้แอร์ อ่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นหยอดนะคะ ถ้าได้ไปนำนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด เครื่องหยอดนี่ก็ซื้อมาใหม่คือกันค่ะ บ่ทันได้ลองหยอดเลย ซื้อมาใหม่ แต่ว่าลองเอาข้าวใส่แล้ว เพิ่นว่าออกสู่อันอยู่ ออกสู่อัน ออกสู่รูอยู่ ปีนี้เราก็สิใส่เป็นข้าวกอขอเบิดเลยนะคะ เพราะว่าเราสิได้เกี่ยวข้าวเจ้าของก่อน เวลานั้นเราไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเขา เราก็สิบ่ได้คิดยากคิดนำ อ่า ข้าวเจ้าของ อุ้ย เพิ่นย้าน <laughs> เพิ่นย้านถังตก เพิ่นเฮ็ดแนวล็อกอย่างดีพู้นเด้ พู้นน่ะ อุ้ย แนวล็อกเพิ่นตาฮักแรง เอาเปาะอยู่ รอดูค่ะว่าจะใช้งานได้จริงไหม มาต่อค่ะ เอฟ ซี อุ้ยลมเย็นแห้งอยู่นี่ นะ ลมบักอย่างดี ทั้งฉีด ทั้งหยอดในเวลาเดียวกัน อือหือ ลมก็เย็นอยู่หรอกแต่ว่าเหม็นยามาก <laughs> นี่แหละค่ะ อ่า ผู้ใดว่ามีรถไถ มีรถเกี่ยว เป็นของเจ้าของ ดี มันก็ดีอย่างเสียอย่างค่ะ เพราะว่าเรามีรถเราก็ต้องไปรับจ้างก่อนเนาะ สรุปนาเจ้าของอันปีนี้เป็นร้อย นี่ล่ะ หัวแต่ได้หยอดนานี่ล่ะ นาแรก นาอื่นบ่ทันได้ไปหยอดเลย บ่ทันได้ไปหว่าน หืม เหม็นมาก เหม็นยามาก ดูนะคะว่านา น่าจะสิบหรือเปล่า สิบกว่า ประมาณสิบกว่าไร่ได้นี่ล่ะ เฮาสิเบิด ข้าวปลูกกี่กระสอบนะคะ ที่เราหว่าน ที่เราหยอดนี่ เบิ่งว่า มันสิเบิดน้อยกว่าหว่านหลายส่ำใด อันนี้น่าจะเป็นฉีดยาคุมหญ้า อือหือ ขี้ฝุ่น ข้าวเบิดบ่ โอ้ย คือบ่เอารถกระบะเข้าฮ่มแหน่ เหลือโตนมัน เอ้า ฝามันก็หลุดลงมา เฮ็ดบาปฝาข่อย นาจักไร่นี่
อะไร
อ๋อเก้าไร่ เบิดข้าวปลูกจักสอบนี่
ที่สอง
เอาตาย หญ้าหม้องนี้มันสิบ่ตายอยู่หม้องเดียวบ่ อ้าวมันหยุดไม่ได้เหรอ ยา ยามันบ่หยุดไหลติ อี มันค้างสายหรือเปล่า สายมันยาวเนาะ สัปเหร่อระบบ ทรี อิน วัน <laughs> ได้สามอย่างในรถคันเดียว หยอด ฉีด กบ ไถกบ แน่นอนของเขาอีหลีวะ เอามันคือใส่มาซ้ำกัน และไอ้ข้างหน้ารถที่มันออกฮากกันไหม บ่มาใส่บ่
ที่หอข้าง
อันมันออกฮากแล้วได้เหรอ
ฮะ
เข่าไหม ในถุงนั่นไหม ที่เธอเอามามือนั่นน่ะ เมื่อเช้าเขาเปิดเบิ่งมันออกฮากแล้วเด้
ออกหัก
ฮากมันเป็นขาวๆมันออกแล้ว
หักแล้วออกหัก
ก็ออกฮาก
เมื่อวานแล้ว
แล้วเราเว้าไม่ถูกตรงไหน โอ้ยมันสิบ่เปลืองยาป่ะนี่ จอยแท้เฮ็ดนาปีนี้สัปเหร่อข่อย ซื้อไส้กรอกมาให้ เขาบอกว่าไม่กินข้าวก็เลยซื้อไส้กรอกมาให้
กุญแจรถเอาไว้หน้ารถเลยเหรอ
ให้ถอยหลังไปให้ไหมนี่
โอ้ยมึงถอยได้
อ้าวทำไมอ่ะ เธอคือบ่ถอยมาเนี่ยแล้วโตนมันตากแดดแห้ง
โอ้ยเดี๋ยวตัวคนถอยหลัง
เดี๋ยว แดดมันระเบิดบ่เห็นเขาออกข่าวติ มีทั้งน้ำทั้งยาให้อยู่ทั้งหน้าแล้วค่ะ เลี้ยงคิมริม เอาให้กุญแจรถมาทำไมนี่
เอาไอ้นั่นไป
อ๋อให้เอาไส้กรอกไว้ในรถ เบิ่งยามันนั่นเหี่ยวออก ยามันกระชอกออก โอ้โอ้ อือหือ โอ้โอ้ขี้ฝุ่นเข้าตา อือหือ เหม็นมาก <laughs> อ่ะ ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ล่ะ มีเวลามาถ่ายให้ส่ำนี้ล่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะมี จะมีว่าซั่น จะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะคะ พูน เบิดแล้ว เดี๋ยวก็สิได้กลับบ้านดอก ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สปกับน้องมดด้วยนะคะ บ๊ายบาย